อีเหี้ย มึงแพ็คมาทำเหี้ยอะไรเนี่ยฮะมึงมีอะไร
อืม
อย่าเดินตามมาทำไมเนี่ยเออ
นี่ก็ต้องแบบว่า Update ข่าวสารนิดนึงค่ะคุณน้าพอดีว่าเนื่องจากว่า
ไม่แล้วไอ้เหี้ยแท็กใส่ชุดสภาทำไม
อ่า อันนี้ค่ะคุณน้าต้องบอกว่าพรุ่งนี้หนูจะพักแล้ววันนี้พี่แจ็คก็เลย
อ๋อเออกูเรียกมันมาใส่นี่อ๋อโอเคอ่ะกูลืม
ใช่ วันนี้พี่แจ็คก็เลยต้องมารับงานต่อจากหนูงานในส่วนของหนู
อ๋อกูด่าฟรีโอเค
ใช่ ก็เลยว่าเรียกมา standby แล้วก็รับบีฟกับหนูวันนี้
เหี้ยโดนกูด่าฟรี
แล้วก็อันเนี้ยค่ะเดี๋ยวเรื่องก่อนที่หนูจะไปพักหนู Update คุณน้านิดนึงก็คือในส่วนของทางสภาคุณน้า เรามี การ์ดอยู่ทั้งหมดประมาณ14ใบที่คุณน้าเคยให้มีการซื้อแล้วก็ได้ทำการเก็บแล้วก็ ลงบัญชีเอาไว้ทั้งหมด14ใบในส่วนเนี้ยค่ะหนูได้ทำการ
อ่า
refund คืนเป็น Turbo GT มาทั้งหมดแล้ว
อ๋อ
ไปใช่ค่ะจะเป็นทั้งหมด280ตังค์
เออมันไอ้แพ็คนึงมัน20ใช่ป่ะไอ้กาไฟหนึ่งใช่ป่ะ
ใช่ค่ะแพ็คละ 20ใช่ค่ะไปเลย
โอ้อย่างนี้กูก็รวยแล้วเด็
ใช่ค่ะแต่ในส่วนตรงของ Turbo GT อะค่ะคุณน้าหนูจะฝากคุณน้าถือไว้หน่อยเพราะว่าหนูต้องไป
มันฝากได้ไงมันของกู
<laughs> งั้นรบกวนคุณน้า
มึง จะฝากอะไร
อ่า
มึงฟังนะอีสัตว์มันของกู
ฝาก ก็แบบเผื่อต้องถอนกลับมาใช้อะไรอย่างเงี้ยก็ต้องมีฝากมีถอนไงคะคุณน้า
อ๋อคือมึงจะฮุบของที่เป็นของกูเข้าไปเหรอ
ไม่ค่ะไม่มีใครกล้าทุบของคุณน้าค่ะทุกอย่างเป็นของคุณน้า
ไอ้ลิทาเคี่ยนตูดมัน
อย่าทำฉันนะ นี่ค่ะอย่า อย่า
โอ้โห
โอลิตา
ผมไม่ถนัดอะไรอย่างนี้หรอกครับพี่
เองจะทำพี่ได้ลงคอละ
สวย
ครับคุณนะ
โอ้ย
พอแล้ว ไม่ใช่อะไรเดี๋ยวไม้ติดลายสูตรมัน
โอ้ย จริงแค่นี้แบบว่า คนก็ไม่มีใครมาดูแล้วถ้ามีไลน์โอ้โหคนไม่อยากดูยิ่งเข้าไปใหญ่ นี่หนูก็เลยจะให้คุณน้าถือรบกวนถือไว้ให้หน่อยครับเพราะว่าถือว่า
ไม่ใช่รบกวนถือของกู
คุณน้าเข้าไปถือค่ะ
1346เฮียนี่ให้กูรบกวนถือ เฮียนี่มันมึงอมนี่คือมึงซวยนะกูบอกไว้ก่อนนะ
อืม หนูไม่กล้าอมหรอกค่ะคุณน้า
เมโล เลิกประสาทแดกได้แล้วน้องจริง
แปลกมากพี่
อ่ะแล้วอะไรต่ออ่ะ
ก็ นั่นเนี่ยค่ะเพราะว่าหนูก็ให้คุณน้านี่แหละเพราะว่าหนูเจ๊เปลี่ยนมันไม่สามารถแบบว่าถือไว้ได้เพราะต้องถอดครับของตลอด
ไม่ใช่ ให้คุณนาเฮียอะไรของกู
ค่ะหนูว่าส่งของของคุณน้าให้กับคุณน้าค่ะ แล้วก็เดี๋ยวก็จะ
เฮียนี่พูดไปเข้าแป๊บนึงนะกูพิมพ์ไปก่อนตัดเงิน
พูดไม่เข้าเอ๊ะนะหยุดค่ะ Stop don't do that no ไม่
กูให้มึงเลือกระหว่างมึงกับไอ้โบแดงใครจะโดนตัดเงิน
บัวแดงค่ะ
อ่ะต่อเลยต่อเลยมาครับ
โอเคค่ะก็ ส่วนในเรื่องของความเคลื่อนไหวภายในประเทศนะคะวันนี้ก็ไม่ได้มีอะไร Update เข้ามากับทางสภาค่ะคุณน้าวันนี้น่าจะเป็นวันที่ค่อนข้างที่จะ สงบ
ดีเยี่ยม very good เฮ้ยมึงฟังนะ น่าจะหลังวันที่ เอาสัก เอางี้แล้วกัน เดี๋ยวเขาเคลียร์งานหลังบ้านก่อน
ค่ะ
วันที่สักวันที่15เป็นต้นไปแล้วครับวันที่16เริ่ม ก็คือมันจะมีช่วงเวลาประมาณบ่าย 3ถึง4 โมงที่กูจะเข้าไปมันติ ภายใน1 ชั่วโมงกูต้องจัดการเรื่องให้ได้แต่ละวัน
อ่า
แล้วก็ค่อยกลับมานี่ อีก1 ชั่วโมง เข้าใจใช่ไหม
เข้าใจค่ะคุณน้า
แล้วมึงเตรียมตัว กูกำลังจะเอา EMP ลูกที่สี่เข้ามา
โอ้ my god อันนี้ยังเยอะจัง
แต่ลูกเนี่ยมึงฟังไหมลูกเนี่ย กูตัดสินใจแล้วว่ากูจะเอาลงแต่ มันจะเป็นปัญหาร้อง ต่างๆ นานามากมาย มึงก็จงจำเอาไว้ว่ากูไม่ฟัง
ค่ะคุณน้า
กูตัดสินใจแล้วว่าจะลง
ได้ค่ะ
เออ แค่นั้นแหละ ไม่มีอะไรไปแล้วโชคดี